สวัสดีครับโยผมโจโฉนะครับวันนี้นะผมก็ไม่ได้พาทุกคนเข้าไปในป่าไปลุยไปผจญภัยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นดราม่านะครับการฉุดนะครับ ที่มันกำลังเป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้นะครับซึ่ง ผมเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตอยู่แต่ในป่านะครับผมไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะครับแต่ผมออกจากป่ามาเนี่ยผมก็มาเล่น Facebook นะครับเล่นเพจอะไรพวกนี้นะครับก็โอ้โหมีข่าวนี้ขึ้นมากันเต็มเลยนะครับแล้วก็ในข่าวเนี่ยก็พูดถึงว่า น้องฝ่ายหญิงเนี่ยที่มันเป็น ประเด็นดราม่าตอนนี้อยู่นะครับก็อยู่ที่ดอยมูเซอร์ด้วยนะครับก็เลยมีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าไอการฉุดเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีจริงหรือเปล่านะครับ แล้วเป็นที่ยอมรับกันจริงหรือเปล่านะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลย ถือโอกาสนะครับมาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าการฉุดเนี่ยมันเป็นที่ยอมรับ ของคนม้งหรือเปล่านะครับว่ามันเป็นประเพณีหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับชี้แจงในส่วนที่ผมรู้แล้วก็ผมเข้าใจมานะครับส่วนเรื่องของน้องๆเขาเนี่ยที่มันเป็น ประเด็นดราม่าเนี่ยก็คือน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะครับไปเรียนไปทำงานอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เขาก็ไปคบกับน้อง คนหนึ่งซึ่งเป็นคนเมืองนะครับอยู่ใน เมืองนะครับแล้วก็เขาก็ไปแต่งงานกับหนุ่มม้งอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งก็อยู่ที่ บ้านของน้องเขาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้รับรู้เรื่องราวรายละเอียดอะไรเยอะนะครับก็คือผมก็แค่ฟังมาว่าเรื่องราวมันก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มันมีประเด็นขึ้นมานะครับ ทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะยัง เข้าใจสับสนกันอยู่นะครับว่าการฉุดเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีของคนม้งนะครับหรือว่ามันเป็น แค่เรื่องที่ ไม่ได้ถูกยอมรับนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาชี้แจงทีละ step เลยนะครับก็จะมาพูดแบบรายละเอียดแบบทีละขั้นตอนเลยนะครับทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันนะครับว่าการฉุดเนี่ยมันเป็นที่ยอมรับของคนม้งหรือเปล่าแล้วก็มันเป็นวัฒนธรรมประเพณีหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดแบบละเอียดทีละขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะมาพูดถึงวิถีชีวิตแล้วก็สังคมของคนม้งนะครับซึ่งคนม้งเนี่ยเขาจะอยู่กันแบบเครือญาตินะครับแล้วก็นับถือบรรพบุรุษนะครับไอการนับถือบรรพบุรุษนี่แหละที่มันจะเกี่ยวข้องกับไอการฉุดนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงสังคมม้งก่อนนะครับม้งเนี่ยเรา จะอยู่กันแบบเครือญาตินะครับแล้วก็บ้านที่มีลูกสาวเนี่ย ลูกสาวจะต้องเป็นกุลสตรีนะครับห้ามออกจากบ้านไปไหนเด็ดขาดเลยนะครับห้ามออกจากบ้านยามวิกาลด้วยนะครับก็คือช่วงเวลากลางคืนเนี่ยลูกสาวเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะออกไปไหนเลยนะครับจะต้องอยู่แต่ในบ้านนะครับจะต้องตื่นเช้านะครับมาหุงข้าวหุงปลานะครับให้กับครอบครัวนะครับได้กินกันนะครับแล้วก็ดูแลงานบ้านในครอบ ในบ้านนะครับ โดยที่ถ้าลูกสาวจะออกจากบ้านเนี่ยก็จะมี อยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับก็คือต้องออกไปทำสวนอย่างเดียวนะครับออกไปยกน้ำนะครับหรือว่าออกไปทำงานอย่างเดียวนะครับแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกไป ดื่ม หรือว่าพูดคุยเฮฮาปาร์ตี้อะไรแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับถือว่าคนม้งเนี่ยเขาจะหวงลูกสาวมากแล้วก็ลูกสาวเนี่ยจะต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์นะครับจะต้องอยู่ในกรอบนะครับเป็นกุลสตรีนะครับอันนี้ก็คือสังคมของคนม้งนะครับที่มีต่อลูกสาวนะครับส่วนลูกชายเนี่ยก็จะออกไปเที่ยวไปล่าสัตว์ไปอะไรก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยก็ปล่อยๆนะครับถือว่าเป็นลูกผู้ชายนะครับจะต้องออกไปผจญภัยไปทำไร่ทำสวนไปล่าสัตว์อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นวิถีชีวิตของคนม้งนะครับที่มีต่อลูกชายนะครับ ด้วยความที่ว่าสังคมของคนม้งเนี่ยเขาเข้มงวดกับลูกสาวมากๆนะครับก็คือลูกสาวเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะออกจากบ้าน ไปทำอะไรเลยนะครับที่ไปนอกลู่นอกทางนะครับก็เลยทำให้ลูกสาวเนี่ยไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะได้ไปพบเจอกับหนุ่มๆเลยนะครับแล้วก็หนุ่มๆเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาเจอกับ สาวๆด้วยนะครับเพราะว่า สาวๆเนี่ยจะต้องอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวนะครับทำงานบ้านอย่างเดียวนะครับออกไปทำไร่ทำสวนก็คือออกไปทำไร่ทำสวนอย่างเดียวนะครับไม่มีโอกาสที่แบบจะได้ออกไป พูดคุยกับหนุ่มๆนะครับการที่ผู้หญิงกับผู้ชายนะครับหนุ่มๆกับสาวๆเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอกันของคนม้งเนี่ย ก็คือผู้ชายเนี่ย จะต้องไป ทำไร่ทำสวนกับ ผู้หญิงนะครับหรือว่าแอบไปตอนที่ พ่อกับแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไม่ได้ไปไล่นะครับแต่ให้ลูกสาวไปทำไร่คนเดียวหรือว่าให้กลุ่มสาวๆเนี่ยไปทำไร่อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็หนุ่มๆเนี่ยก็แอบ ไปคุยตอนที่พ่อกับแม่ไม่อยู่อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าไปช่วยสาวๆเนี่ยทำไร่ทำสวนนะครับก็จะเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ทำให้ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีโอกาสได้รู้จักกันนะครับแล้วก็อีกวิธีการหนึ่งก็คือ พอหลังจากที่ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีโอกาสได้รู้จักกันแล้วนะครับ อีกโอกาสหนึ่งที่จะมีโอกาสได้เจอแล้วก็ได้พูดคุยกันก็คือผู้ชายเนี่ยจะต้องมาหาผู้หญิง ที่บ้านนะครับโดยช่วงจังหวะเวลาที่ จะต้องมาหาเนี่ยก็คือจะต้องเป็นช่วงเวลาที่ดึกสงัดแล้วเท่านั้นนะครับก็คือพ่อแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยจะต้องหลับไปแล้วนะครับแล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยแอบมาเรียกเบาๆนะครับโดยที่ไม่ให้พ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขารู้นะครับเพราะว่าคนม้งเนี่ยเขาจะถือว่าการที่ผู้ชายเนี่ยมาเรียกผู้หญิงมาคุยกันต่อหน้าต่อตา ของพ่อแม่อะไรแบบนี้นะ ผู้ชายมาเรียกผู้หญิงต่อหน้าต่อตาเนี่ยถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิงนะครับหรือว่าแบบมาพูดคุยมาอะไรแบบนี้นะเขาถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรตินะครับการที่ผู้ชายมาหาเนี่ยก็จะต้องมาเรียกเบาๆนะครับจะต้องมาแอบคุยกันแบบเบาๆนะไม่ให้พ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาได้ยินเลยนะครับถือว่าเป็นการให้เกียรตินะครับแล้วก็ ฝ่ายหญิงเนี่ยห้ามออกไปคุยกับฝ่ายชายก็คือแบบว่าฝ่ายหญิงเนี่ยต้องไม่ไปหา ฝ่ายชายนะครับก็คือต้องให้ฝ่ายชายมาหาอย่างเดียวนะครับแล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีสิทธิ์มาหาได้ทุกเมื่อนะครับจะต้องเป็นช่วงจังหวะเวลาที่แบบว่า พ่อแม่ไม่อยู่หรือว่าแบบ ต้องแอบมาเรียกเบาๆถือว่าเป็นการให้เกียรติอะไรแบบนี้นะครับส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าจะมีโอกาสได้ออกจากบ้านไปนะครับไปหาฝ่ายชายนะไม่มีทางเด็ดขาดเลยนะครับ แต่ โอกาสที่เป็นของ สาวๆแล้วก็เป็นของหนุ่มๆเนี่ยมากที่สุดเนี่ย1ปีจะมี1ครั้งนะครับนั่นก็คือเทศกาลการโยนลูกช่วงนะครับหรือว่าอันนี้เนี่ยคือเรายอมรับว่ามันเป็นวัฒนธรรมประเพณีเลยนะครับ1ปีเนี่ยม้งเนี่ยเขาก็จะมีประเพณีการโยนลูกช่วงนะครับก็คือ เป็นช่วงจังหวะที่จะให้ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีโอกาสได้พบเจอกันนะครับได้พูดคุยกันโดยที่ฝ่ายหญิงพ่อแม่ฝ่ายหญิงแล้วก็พ่อแม่ฝ่ายชายเนี่ยจะไม่ปิดกั้นเลยนะครับโดยที่ฝ่ายหญิงเนี่ยก็จะทำนะครับลูกบอลนะครับโดยลูกบอลเนี่ยก็จะทำมาจากผ้านะครับม้วนนะครับให้เป็นลูกบอลแล้วก็ปักผ้าคลุมไว้นะครับเป็นลูกบอลเล็กๆนะครับ แล้วก็ช่วงเทศกาลการโยนลูกบอลเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยจะมีโอกาสนะครับได้เลือกชายในใจของตัวเองนะครับโดยที่ผู้หญิงเนี่ยสามารถไปเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากจะ โยนบอลกับผู้ชายคนไหนนะครับผู้หญิงเนี่ยก็จะไปเลือกผู้ชายคนนั้นนะครับ โดยที่ผู้ชายเนี่ยจะไม่มา ขู่เข็นบังคับผู้หญิงนะครับว่าเราอยากจะโยนบอล กับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้นะครับผู้หญิงเนี่ยจะต้องเป็นคนเลือกนะครับว่าอยากโยนบอลกับผู้ชายคนไหนนะครับอันเนี้ยเป็นวัฒนธรรมประเพณีนะครับแล้วก็การโยนลูกบอลเนี่ยก็ถือว่าเวลาที่จังหวะที่โยนบอลกันนะครับก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่มีโอกาสจะได้ทำความรู้จักกันนะครับแล้วก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นความรู้สึกกันนะครับว่าเราสองคนเนี่ย คบหาเป็นคู่ เป็นคู่ผัวเมียภรรยากันได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับสามารถเป็นแฟนกันได้หรือเปล่านะครับก็ถ้าสมมุติว่า ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เนี่ยเรา ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เรา รู้สึกถูกคอถูกใจกับเขาโยนบอลกับเขาแล้วแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วตกลงปรงใจกันได้ว่าเราสามารถเป็นแฟนเป็นคู่ผัวเมียภรรยากันได้นะครับก็แต่งงานกันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า หาไม่ได้นะครับเราก็ต้องอยู่ไปอีกปีหนึ่งนะครับโดยที่ เราต้องรอเทศกาลปีหน้านะครับเพื่อที่จะมีโอกาสได้ ไปโยนบอลนะครับแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับหนุ่มๆคนอื่นนะครับอันนี้คือวัฒนธรรมประเพณีของคนม้งเลยนะครับที่เรายอมรับกันทั่วโลกนะครับว่าอันนี้เป็นวัฒนธรรมนะครับ ทีนี้เนี่ยการแต่งงานของคนม้งนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าหนุ่มกับสาวเนี่ยตกลงกันได้นะครับว่าเรารักกันนะครับเราจะแต่งงานกันนะครับก็ผู้หญิงเนี่ยกับผู้ชายเนี่ย ก็จะไปด้วยกันนะครับโดยที่ฝ่ายหญิงเนี่ยจะไปกับฝ่ายชายเลยนะครับแล้วก็ไปถึงที่บ้าน ของฝ่ายชายนะครับก็จะมีพิธีกรรมเล็กๆนะครับถ้าภาษาม้งขาวเขาจะเรียกว่าหลือไกด์นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าภาษาม้งเขียวเนี่ยเขาจะเรียกว่าหลือค้านะครับซึ่ง มันก็คือคำเดียวกันนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าสำเนียง มันอาจจะเพี้ยนๆนิดหนึ่งนะครับ แค่นั้นนะครับไอพิธีกรรมเหลือไก่เนี่ยมันก็เป็น พิธีกรรมที่ เอาไก่นะครับมาวนนะครับ มาวนบนหัวของฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายนะครับถ้าฝ่ายหญิงเนี่ยไปกับฝ่ายชายนะครับยอมรับที่จะเป็นลูกสะใภ้นะครับไปถึงนะครับพ่อแม่ของฝ่ายชายเนี่ยก็จะเอาไก่เนี่ยมาวนหัวนะครับพิธีกรรมเหลือไก่เนี่ยนะครับเป็นการยอมรับว่าผู้หญิงคนที่กำลังจะเดินเข้าบ้านของเราเนี่ย เขา เป็นสมาชิกของเราคนหนึ่งนะครับกำลังจะมาเป็นสมาชิกในบ้านนะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยถ้าการหลือไกด์นะครับอันนี้เป็นความเชื่อของบรรพบุรุษนะครับอันนี้แหละที่ผมพูดถึงในตอนต้นนะครับก็คือคนม้งเนี่ยสมัยก่อนเขาจะนับถือบรรพบุรุษนะครับการวนไก่หรือว่าการหลือไก่เนี่ยเป็นการยอมรับนะครับว่าคนที่กำลังจะเดินเข้าบ้านของเราเนี่ยกำลังจะมาเป็นสมาชิก เป็นครอบครัวของเราอีกคนหนึ่งเป็นคนของเรานะครับ พอการวนไก่เสร็จเนี่ยหรือว่าการหลือไก่เสร็จเนี่ยถือว่าผู้หญิงคนนั้นนะครับ ที่เดินเข้ามาในบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นคนของเราแล้วนะครับเป็นคนของเราแล้วนะครับ จะต้องอยู่ในบ้านให้ครบ3วันนะครับแล้วก็ ไปทำ ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเขาก็จะให้ เครือญาติพี่น้องนะครับส่งสารไปว่าเราไปรับลูกสาวของฝ่ายเจ้าสาวเนี่ย มาแล้วนะครับ เราจะต้องส่งสารไปถึงฝ่ายหญิงด้วยนะครับพ่อแม่ฝ่ายหญิงด้วยนะครับว่าเราไปรับลูกสาวเขามาแต่งงานเป็นลูกสะใภ้แล้วครบ3วันเนี่ย เราจะ ไปทำพิธีสู่ขอนะครับแล้วก็จะไปคุยกันเรื่องสินสอด ทองมั่นไป ทำพิธีการดื่มนะครับเฉลิมฉลองนะครับเพื่อแต่งงานกับลูกสาวของเขานะครับก็จะต้องมีพ่อสื่อนะครับไปพูดเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่ฝ่ายหญิงด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาวิตกกังวลว่าลูกสาวตัวเองหายไปไหนนะครับอันนี้คือวัฒนธรรมประเพณีนะครับแต่มันจะมีกรณีที่ ฝ่ายชายนะครับชอบฝ่ายหญิงอย่างเดียวนะครับแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ได้ชอบฝ่ายชายนะครับแต่พ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ย ชอบฝ่ายชายนึกออกไหมครับลูกสาวไม่ได้ชอบแต่พ่อแม่ชอบนะครับอยากได้มาเป็นลูกเขยอะไรแบบนี้นะครับอาจจะเป็น ชอบญาติทั้งสองฝ่ายเนี่ยชอบพอกันนะครับถึงแม้ว่า ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยเขาอาจจะลูกสาวเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบผู้ชายอะไรแบบนี้นะครับผู้ชายเนี่ยก็จะทำการสู่ขอนะครับโดยการเตรียมสินสอดทองมั่นนะครับไปสู่ขอฝ่ายหญิงถึงที่บ้านเลยนะครับเป็นการให้เกียรติฝ่ายหญิงแบบสุดๆนะครับเพื่อให้ฝ่ายหญิงเนี่ยยอมรับนะครับว่าเขาให้เกียรติเราเขารักเราจริงๆเขาถึงมาสู่ขอถึงที่บ้านอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยก็อาจจะใจดีนะครับช่วยเกลี้ยกล่อมลูกสาวตัวเองนะครับให้ไปแต่งงานกับ ลูกชายนะครับของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเพื่อให้มีอนาคตที่ดีนะครับเพราะว่า การมาสู่ขอเนี่ยแสดงถึงความจริงใจนะครับของฝ่ายชายนะครับว่าเขาเนี่ย รักลูกสาวเราจริงๆเขาถึงมาสู่ขออะไรแบบนี้นะครับเครือญาติพี่น้องของฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะช่วยมากล่อมลูกสาวนะครับเพื่อให้ลูกสาวเนี่ย ยอมแต่งงานกับฝ่ายชายด้วยนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าลูกสาวไม่ยอมแต่งจะบังคับลูกสาวได้นะครับคือจะไม่มีการบังคับนะครับแต่จะเป็นการเกลี้ยกล่อมลูกสาวนะครับให้ยอมแต่งงานกับฝ่ายชายนะพอฝ่ายชายมาสู่ขอเนี่ย ฝ่ายหญิงเนี่ยก็จะทำการเกลี้ยกล่อมลูกสาวตัวเองนะครับเพื่อให้ยอมแต่งงานกับฝ่ายชายนะครับแต่ถ้าลูกสาวไม่ยอมจริงๆนะครับก็ไม่แต่งก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับที่อันนี้แหละที่มันเป็นเรื่องดราม่ากันอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ ฝ่าย <coughs> หญิงเนี่ยไม่ได้ชอบฝ่ายชายเลยนะครับทั้งพ่อทั้งลูกนะครับก็คือลูกสาวก็ไม่ชอบนะครับพ่อแม่ก็ไม่ได้ชอบ ผู้ชายด้วยนะครับแต่ฝ่ายชายเนี่ยอาจจะชอบฝ่ายหญิงมากๆเลยนะครับอยากได้มาเป็นลูกสะใภ้นะครับอยากได้มาเป็นเมียมาเป็นภรรยาอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีการฉุดกันเกิดขึ้นนะครับในกรณีนะครับที่ฝ่ายชายเนี่ยชอบฝ่ายหญิงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไปฉุดมานะครับแล้วก็มาทำพิธีกรรมหรือไคนะครับหรือว่าพิธีกรรมวนไก่นะครับยอมรับว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นสมาชิกคนหนึ่งของ ฝ่ายชายแล้วนะครับแล้วก็จัดสินสอดทองมั่นนะครับจัดพ่อสื่อนะครับไปคุยกับฝ่ายหญิงนะครับว่าเราไปรับลูกสาวเขามาเป็นลูกสะใภ้แล้วนะครับพ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะไม่ได้รับรู้นะครับว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยถูกฉุดมานะครับก็อาจจะแค่เตรียมตัวรอนะครับให้ ลูกสาวตัวเองเนี่ย มากินเลี้ยงนะครับมาเฉลิมฉลองว่าไปออกเรือนแล้วมีครอบครัวแล้วอะไรแบบนี้นะครับ แต่กรณีที่ลูกสาวเนี่ยไม่ได้ชอบฝ่ายชายนะครับลูกสาวของบางบ้านเนี่ยหรือว่าบางคนเนี่ยของยุคสมัยก่อนเนี่ย พอ ด้วยความเชื่อที่ว่าหรือไกเนี่ยถ้าไม่ครบ3วันเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าบ้านตัวเองนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นลูกสาวของพ่อแม่แท้ๆแล้วนะครับไม่ได้เป็นลูกสาวของ ฝ่ายหญิงแล้วนะครับก็จะต้องไปอยู่ตามไร่ตามป่านะครับหนีนะครับเพราะว่าด้วยตัวเองเนี่ยตัวเราเนี่ยไม่ได้ชอบผู้ชายนะครับที่ เขาฉุดเรามานะครับเราก็จะต้องหนีนะครับไปอยู่ไร่อยู่สวนไปอยู่ป่าอะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้ครบ3วันถึงจะกลับบ้านแล้วก็ไปเป็นลูกสาวของพ่อ กับแม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ย กรณีที่ฝ่ายชายนะครับจัดสินสอดไปนะครับแล้วไปถึงนะครับที่บ้านฝ่ายหญิงนะครับแล้วพ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยรู้ว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยไม่ได้เต็มใจไปนะครับแต่ถูกฉุดไปนะครับก็จะต้อง มี การคุยนะครับพูดคุยนะครับพ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยเอาเรื่องฝ่ายชายแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยลูกสาวฉันเนี่ยไม่ได้เต็มใจไปกับคุณนะคุณมาฉุดไป แบบ ด้วยความที่รักลูกนะครับก็คือพ่อแม่ทุกคนก็ต้องรักลูกอยู่แล้วนะครับก็จะต้องไม่พอใจนะครับฝ่ายชายอาจจะต้องปรับเงินนะครับอาจจะต้องเรียกสินสอดเพิ่มนะครับในกรณีที่ลูกสาวยอมแต่งงานแล้วนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ลูกสาวไม่ยอมแต่งงานนะครับก็จะมีการปรับเงินฝ่ายชายนะครับว่าคุณเนี่ยมาฉุดลูกสาวฉันได้ไงแล้วเราไม่ยอมยกลูกสาวให้เด็ดขาดนะครับกรณีที่ลูกสาวไม่ยอมแต่งยังไงก็ไม่ได้แต่งนะครับไม่ว่าคุณจะฉุดไปยังไงนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแต่งนะครับเพราะว่าลูกสาวไม่ยอมแต่งนะครับแล้วพ่อแม่ฝ่ายชายเนี่ยก็จะต้องปรับเงินนะครับ พ่อแม่ฝ่ายหญิงนะครับก็จะต้องปรับเงินฝ่ายชายด้วยนะครับที่ข้อหามาฉุดลูกสาวนะครับเฮ้ยคุณไม่ให้เกียรติลูกสาวเราคุณมาฉุดลูกสาวเราเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเงินมาเราเรียกค่าเสียหายอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้แต่งงานด้วยนะครับ การฉุดเนี่ยก็เลยไม่เป็นที่ยอมรับนะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกยอมรับว่ามันเป็นวัฒนธรรมประเพณีจารีตอะไรต่างๆนะครับก็คือ การฉุดเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับนะครับการที่คุณไปฉุดลูกสาวเขามาเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้แต่งงานกับลูกสาวเขา 100% นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ไปฉุดเนี่ยจะได้แต่งงานนะครับแต่มันจะมีกรณีที่ไปฉุดนะครับแล้วก็มาหรือไกด์อะไรเสร็จนะครับแล้วก็ ไป ที่บ้านฝ่ายเจ้าไปที่บ้านฝ่ายหญิงนะครับแล้วพ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเสียหายอะไรแบบนี้นะครับก็คือลูกสาวตัวเองเนี่ยต้องไปอยู่กับเขามาตั้งหลายวันเขาอาจจะทำอะไร ไม่ดีไม่ร้ายไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะเกลี้ยกล่อมลูกสาวตัวเองว่าให้แต่งงานกับเขาไปเถอะเพราะว่าครอบครัวฝ่ายนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายอะไรแบบนี้นะครับก็ แต่งงานไปอยู่ๆไปก็อาจจะรักกันไปอะไรแบบนี้นะครับแต่กรณีแบบนี้เนี่ยมัน ก็มีน้อยนะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับก็คือกรณีนี้เนี่ยพ่อแม่ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะไม่ได้เกลียดกันนะครับหรือว่าอาจจะไม่เคยรู้จักกันแล้วก็เห็นว่าพ่อแม่ฝ่ายชายเนี่ยเขาก็ดีถึงแม้ว่าตอนที่เขามารับลูกสาวไปเนี่ยเขาอาจจะมาฉุดไปแต่ เขาก็ยินยอมที่จะมาพูดคุยยอมเสียค่าปรับอะไรแบบนี้นะครับยอมที่จะจ่ายเงินสินสอด เพิ่มเป็นเท่าตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็แสดงถึงความจริงใจของฝ่ายชายนะครับ ว่า ถึงแม้ว่าเขาจะมาฉุดลูกสาวไปแต่เขาก็ยินยอมที่จะจ่ายค่าเสียหายเพิ่มเขายอมเสียค่าปรับเขายอมที่จะจ่ายค่าสินสอดอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าลูกสาวไม่ยอมยังไงก็ไม่ได้แต่งเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าฝ่ายหญิงไม่ยอมนะครับยังไงก็ไม่ได้แต่งนะครับ พอทีนี้เนี่ยมันมีกรณีที่ฝ่ายชายเนี่ยไปฉุดฝ่ายหญิงมาแล้วได้แต่งงานนะครับมันก็เลยทำให้คนที่ ชอบผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เกิดการฉุดเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับเพราะว่า การฉุดเนี่ยมันเคยสำเร็จนะครับ ได้แต่งงานอะไรแบบนี้นะมันก็เลยเกิดการฉุด เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับแต่มันไม่ได้เป็นที่ยอมรับนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าการฉุดเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับการที่คุณไปฉุดเขามาเนี่ย หนึ่งเลยคุณไปเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้แต่งงานนะครับแล้วก็ที่แน่ๆเสียค่าปรับแน่นอนนะครับคุณโดนปรับแน่ๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะโดน หลายข้อหาหลายคดีนะครับคือหลายอย่างเลยนะครับฝ่ายหญิงเนี่ยเขาจะต้องปรับคุณนู่นนี่นั่นแล้วก็ อาจจะไม่ให้ลูกสาวแต่งงานกับคุณด้วยอะไรแบบนี้นะครับคือแน่ๆเนี่ยการไปฉุดเนี่ยคุณเสียค่าปรับแน่ๆนะครับเสียค่าเสียหายอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้แต่งงานกับลูกสาวเขาด้วยนะครับแต่บางคนเนี่ยเขาก็เต็มใจนะครับที่จะยอมเสี่ยงนะครับเผื่อว่าจะได้แต่งงานอะไรแบบนี้นะครับคือรักผู้หญิงคนนี้มากชอบผู้หญิงคนนี้มากยอมเสียค่าปรับยอมที่จะโดนเขาปรับยอมโดนเสียค่าเสียหายอะไรแบบนี้ยอมจ่ายสินสอดกี่เท่าก็แล้วแต่อะไรแบบนี้นะครับก็คือยอมเสี่ยงนะครับได้แต่งไม่ได้แต่งไม่ว่ากันแต่ขอให้แบบได้ไปฉุดมาก่อนแล้วก็มีโอกาสได้แต่งงานสักนิดนึงก็ยังดีอะไรแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้แต่งงานก็ยังดีอะไรแบบนี้นะครับเผื่อว่าพ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาอาจจะยอมเพราะว่าเขามองเห็นว่าแบบเรา ยอมเสียค่าปรับเรายอมจ่ายเงินสินสอดเรา แสดงความจริงใจนะครับหลายๆอย่างอะไรแบบนี้นะครับเขาอาจจะเกลี้ยกล่อมลูกสาวตัวเองให้ยอมแต่งงานก็ได้นะครับแต่ถ้าลูกสาวเขาไม่ยอมพ่อแม่เขาไม่ยอมนะครับยังไงก็ไม่ได้แต่งนะครับ การที่ไปฉุดนะครับ ผู้หญิงมานะครับก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับว่ามันมีความเสี่ยงอยู่นะครับว่าคุณอาจจะไม่ได้แต่งงานไม่พอนะครับคุณอาจจะโดนปรับด้วยนะครับโดนเรียกค่าเสียหายนะครับซึ่งถ้าพ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยเขาเป็นคนมีหน้ามีตามีชื่อเสียงนะเป็นคนฐานะดีเนี่ยคุณอาจจะโดนหนักเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฉุดนะครับการไปลักพาตัวลูกสาวเขามาเนี่ยมันไม่ได้เป็น วัฒนธรรมประเพณีนะครับที่ถูกยอมรับในสังคมม้งนะครับแล้วก็คนม้งเนี่ยไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะครับแต่มีที่ จีนนะครับลาวพม่า มาเลเซียนะครับ สหรัฐอเมริกาอังกฤษบราซิลนะครับออสเตรเลียสวีเดนพวกนี้นะครับก็คือมีคนม้งหมดเลยนะครับคนม้งเนี่ยมีอยู่ทั่วโลกนะครับผมยังไม่เคยเห็น กลุ่มคนม้งที่ไหนนะครับที่เขาออกมาพูดแล้วก็ยอมรับว่าไอการฉุดเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีนะครับต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้เป็นที่ยอมรับนะครับการที่คุณไปฉุดเขามาเนี่ยคุณเตรียมตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่า คุณจะต้องโดนปรับแน่ๆนะครับแล้วก็โดนเรียกค่าเสียหายแน่ๆนะครับแล้วก็คุณอาจจะไม่ได้แต่งงานกับลูกสาวเขาด้วยนะครับคือบางครอบครัวเนี่ยเขาไม่ยอมรับนะครับการไปฉุดมาเนี่ย คือการไม่ให้เกียรตินะครับกับครอบครัวเขานะครับกับครอบครัวฝ่ายหญิงนะครับคุณจะต้องโดนปรับนะครับแล้วก็ไม่ได้แต่งงานด้วยนะครับเสียเงินเสียทองนะครับแล้วก็อดแต่งงานด้วยนะครับฝ่ายหญิงก็เกลียดเราอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แนะนำนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นการยอมรับนะครับว่านี่คือวัฒนธรรมประเพณีนะครับแต่ด้วยความที่ว่าลูกสาวของสังคมม้งเนี่ยเขา จะต้องเป็นกุลสตรีนะครับจะต้องเป็น คนที่อยู่แต่ในบ้านนะครับการที่ จะบอกว่าตัวเองเนี่ยอยากไปแต่งงานกับฝ่ายชายแล้วก็ยินยอมไปโดยดีกับฝ่ายชายนะครับมันก็จะดูว่า เป็นผู้หญิงที่ไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับก็เลยอาจจะมี บางบ้านหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะพูดว่าตัวเองโดนฉุดนะอะไรแบบนี้นะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายเนี่ยตกลงปรงใจนะครับยินดีที่จะไปด้วยกันนะครับแต่ เป็นการให้เกียรติฝ่ายหญิงนะครับโดยการพูดว่าฝ่ายหญิงเนี่ยโดนฉุดอะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้ฝ่ายหญิงเนี่ย ดูว่าไม่ได้เป็นคนใจง่ายเกินไปนะครับแล้วก็ ไม่ได้เต็มใจนักอะไรแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วก็เต็มใจตกลงปรงใจไปด้วยกันนั่นแหละครับเพียงแต่ว่า เป็นการพูดเพื่อให้ ไม่ดูว่าฝ่ายหญิงเนี่ยใจง่ายเกินไปหรือว่ายินดีที่จะไปแต่งงานกับฝ่ายชายหรือว่ากระดีกระดาที่อยากจะไปอยู่กับฝ่ายชายอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นคำพูดที่ใช้พูดว่าตัวเองโดนฉุดไปนะอะไรแบบนี้นะครับก็แต่งงานแล้วอะไรแบบนี้นะครับก็สรุปง่ายๆนะครับว่าการฉุดหรือว่าการไปลักพาตัวคนอื่นมานะครับก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับของสังคมม้งนะครับว่ามันเป็นวัฒนธรรมประเพณีหรือจารีตแต่อย่างใดนะครับแถมคนม้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชอบการฉุดอยู่แล้วด้วยนะครับคือคนสมัยก่อนโน้นเนี่ยคือประมาณ5 6 60 70 ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีบ้างนะครับแต่คือในปัจจุบันเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกยอมรับนะครับไม่ใช่แค่ในสังคมม้งนะครับแต่ ทั่วโลกเนี่ยไม่มีใครยอมรับอยู่แล้วนะครับก็คือลูกสาวของเราเองนะครับใครๆก็รักอยู่แล้วนะครับถ้าโดนฉุดไปเนี่ยไม่มีใครยอมรับได้อยู่แล้วนะครับยกเว้นแต่ว่า พ่อแม่เนี่ยเขารู้สึกว่า พ่อแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเขา ก็ดีนะเขาก็มาแสดงความรับผิดชอบอะไรแบบนี้นะครับมันมีโอกาสที่พ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาอาจจะยอมยกลูกสาวให้แค่นั้นนะครับแต่ไม่ได้ถูกยอมรับแต่อย่างใดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่ามันไม่ได้เป็นวัฒนธรรมประเพณีนะครับแต่มันเป็นวิถีของคนที่ชอบลูกสาวคนอื่นมากๆนะครับแล้วก็ ไปฉุดมาแค่นั้นนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้แต่งงานแค่นั้นนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้ถูกยอมรับแต่อย่างใดนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับประเด็นดราม่าเรื่องนี้นะครับก็ วัฒนธรรมประเพณีของคนม้งเรานะครับก็มีเรื่องราวดีๆเยอะแยะมากมายนะครับแต่มันก็ดันมี เรื่องราวแบบนี้นะครับที่มันเคยเกิดขึ้นนะไปฉุดไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันเกิดขึ้นกับสังคมม้งเรานะครับแล้วก็มันอาจจะยังมีบ้างนะครับที่ ในชุมชนหรือว่าในประเทศที่มันยังไม่พัฒนานะครับหรือว่า ในหมู่บ้านห่างไกลความเจริญเนี่ยมันอาจจะยังมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าน้อยมากนะครับคือในไทยเนี่ยก็ยังถือว่าน้อยมากๆนะครับถือว่ามีน้อยมาก ตั้งแต่รุ่นพ่อผมนะครับคือพ่อผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าอายุประมาณ 60-70 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ยุคนั้นมาเนี่ย ถือว่าการฉุดเนี่ยแทบไม่เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับถือว่ามีน้อยมากนะครับโดยเฉพาะยุคใหม่นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะเกิดการฉุดเนี่ยมันน้อยมากนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นคำพูด สวยหรูนะครับของฝ่ายหญิงนะเพื่อพูดให้ตัวเองเนี่ย ดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับว่า ตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ใจง่ายขนาดนั้นหรือว่าอยากจะแต่งงานกับฝ่ายชายขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นคำพูดที่ทำให้ตัวเอง ดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงเพียงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบอกกันให้รู้ไว้เลยนะครับว่าไม่ได้เป็นวัฒนธรรมประเพณีจารีตแต่อย่างใดไม่ได้ถูกยอมรับนะครับแล้วก็ผมเองก็ไม่ยอมรับนะครับคนม้งทั่วโลกไม่ยอมรับนะครับทุกคนทั่วโลกไม่ยอมรับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามทำเด็ดขาดนะครับ บ๊ายบายไปละ